ส่วนนี้นะครับให้สรรพคุณไปในทิศทางในการดูแลคนไข้ที่มีภาวะเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดสูงนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีไขมันในเส้นเลือดสูงให้กินคู่กันเลยเห็นไหมครับกินคู่จะดีมากแต่สิ่งที่ได้ตามมาหรือสรรพคุณโดดเด่นที่ชัดเจนที่สุดก็คือเคลียร์โกคือ อันกระดูกครับกระดูกพรุนหรืออาการปวดข้อปวดเข่าพวกนี้ครับเพราะว่าเขามีสารสกัดของในเรื่องของโกลเซซามีนเกี่ยวกับเมล็ดงาดำแล้วก็ตัวกระบองเพชรรวมถึงในเรื่องของสารสกัดที่ให้คุณประโยชน์เกี่ยวกับทางกล้ามเนื้อหรือไขมันไขข้อที่ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยเคลียร์โกก็เลยให้สรรพคุณไปในทางการดูแลเกี่ยวกับการบำรุงข้อบำรุงกระดูกเพราะว่าเขามีตัวในเรื่องของตัวแคลเซียมนะครับที่เป็นคอลลาเจนด้วยแล้วก็มีแคลเซียมที่บำรุงกระดูกได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับนี่คือของเคลียร์โกอันนี้นะครับและที่สำคัญคือเขาไม่มีน้ำตาลนะครับเขาใช้ตัวอินูลินครับเป็นสารทดแทนน้ำตาล ที่ไปให้ความหวานแทนนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานก็ทานได้นะครับแล้วก็รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมนั่งอยู่ตรงนี้ได้ทานกันหรือยังน้องกินกาแฟไหม
ทานแล้วค่ะ
กินอยู่ใช่ไหมกาแฟ
เป็นคนไม่กินครับ
ไม่กินกาแฟ
เดี๋ยววันนี้ให้กิน
กินเนี่ยวันนี้กินยัง
เอา
ลองแล้วเหรอโอ้โหลองสีดำหรือลองนี้เลยใช่ไหม หรืออีกครับ
ซองเหลืองค่ะ
ซองเหลืองโอเคโอเคอ่ะ
เปเปรี้ยว
อันนี้จะมีรสชาติแบบเฉพาะนะครับเพราะว่าเขา มีการนำเข้าของกาแฟอาราบิก้าจากประเทศสเปนนะครับทั้งกลิ่นทั้งกลิ่นทั้งรสชาติแล้วก็ความเป็นของการนำเข้าเข้ามานะครับกลมกล่อมลงตัวนะครับอันนี้เป็นเคสบอกเล่านะครับเดี๋ยวขอเปิดผ่านให้เลยนะครับเป็นเคสบอกเล่ามาให้อันนี้250คะแนน250 บาทมี25คะแนนนะครับมี25คะแนนเดี๋ยวเรื่องคะแนนเดี๋ยวคุยกับทาง ผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการเขียนแผนการตลาดให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเปิดขุมทรัพย์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเคลียร์โกให้สรรพคุณไปนะก็คือภาวะไขมันในเส้นเลือดสูงหรือว่าหวานความดันหัวใจก็กินได้นะครับรวมถึงคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภาวะข้อกระดูกข้อเข่าพวกนี้ข้อเข่าเสื่อมนะครับหลักๆกลุ่มนี้จะช่วยได้เยอะมากนะครับอันนี้คือที่น้องทานตัวนี้นะครับก็คือเป็นกาแฟสายตาเป็นกาแฟเคลียร์คอฟฟี่นะครับเคลียร์คอฟฟี่ให้สรรพคุณไปในทางสายตาอาการเมื่อยล้าตาพร่าตามัวนะครับอ่านหนังสือหนักๆช่วงนี้เตรียมสอบเตรียมเข้าบรรจุหรือพวกนี้ครับต้องใช้สายตาเพ่งเล็งในการที่จะต้องอ่านหนังสือหรือจ้องมือถือพวกนี้ครับก็มีปัญหาหลักๆเหมือนกันดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยหรือรวมถึงขั้นแบบภาวะแบบตาพร่ามัวแบบมองไม่ค่อยเห็นนะคุณแม่นะครับตาต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกพวกนี้นะครับได้เยอะเลยอันนี้เป็นอะไรต้ออย่าง
ตอนเนื้อค่ะ
โอ้เป็นต้อเนื้อ
ก็นี่
กินกาแฟเคลียร์คอฟฟี่เด้อ
กินเลยค่ะ
กินแล้วจักมือแล้ว
ได้2 ได้อาทิตย์กว่าแล้ว
ได้อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วดีขึ้นบ่
จ้ะ
ดีขึ้นเนาะเนี่ยแต่ทีนี้
แต่มาวันนั้นไม่กล้ากินนะ
เนี่ยครับเนี่ย
เช้าจะกินมานี่กินแหละ
เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่เราลองดูแชร์กันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงเพิ่มเติมแต่สรรพคุณของตัว K Coffee นะมีค่อนข้างเยอะใครที่มีปัญหาเรื่อง ผู้หญิงนะครับอยากจะควบคุมน้ำหนักนะอันนี้เป็นตัวบล็อกและตัว burn ไปในตัวเลยนะครับดูแลเรื่องสายตาได้ด้วยนะครับอันนี้คือนี่ที่ผมแจ้งไปนะครับ อันนี้เป็นเคสของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภาวะ มะเร็งโพรงจมูกนะครับแล้วก็มีสายตาที่แบบผิดปกติแล้วมีแบบการอักเสบนะครับ injury เลยเนาะเคสนี้ก็ดีขึ้นจากการใช้ตัว K Coffee นะครับดวงตาเขากลับมาแบบมองเห็นได้แบบเรือนๆลางๆได้ อันนี้เป็นเคสบอกเล่าจากพี่น้องทางหนองบัวลำพูนะครับ นะครับ คือตาผ้ามัว
สีแดงนี่มันก็เป็นสีขาวสีแดง
ตาผ้ามัวมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดมองคนไม่ค่อยรู้ว่าอันนี้ดวงตาอันนี้จมูกอะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับพอมาใช้ตัว K Coffee ดีขึ้นนะครับราคาย่อมเยา195 บาท นะครับมี10ซอง1ซองมี15 กรัมนะครับมี25คะแนนนะครับมี25คะแนนนะตัวที่3นะครับตัวต่อไปคือ